มีขนมจีนอยู่นะคะพี่น้อง ยั่วๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่กู้สู่คนนะคะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิม พาพี่พาน้องมากินหอยโข่ง เข้ากับบรรยากาศฝนกำลังสิตกพี่น้อง โอ้ย มาเลือดทืดเท่ากรุงเทพฯพี่น้องค่ะ มามาเด้อค่ะ ผักของเฮามื้อนี้ก็มีผักขานะคะ ผักชะอมนะคะ มีถั่วงอกแล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ได้ตำเหลาหอยโข่งนะคะ พี่น้อง มาค่ะ มาจวดกันเลยจ้า อันดับแรกขออนุญาตซดน้ำก่อนเด้อพี่น้องค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้อง มามาค่ะ มาแซ่บๆนัวๆนำกันค่ะ เมนูนี้เด็ดนะคะพี่น้อง เมนูนี้เด็ดมาก ตำเหลาหอยโข่งนะคะ พี่น้อง มีขนมจีนอยู่นะคะพี่น้อง ยั่วๆเลยจ้า มีขนมจีนอยู่นะคะ จักหน่อยหนึ่งก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ กินบ้างเลย ซดน้ำนะคะ หน่วยใหญ่ไปเลย โอ้ย ค่ะ ก็บรรยากาศค่ะพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯฝนตก ง่ายๆเลย น้ำแตก น้ำกระเด็นกระดอน ฟินคักพี่น้อง มีทางใดฝนตกแน่บ่คะ พายุเข้าคือจั่งใดบุเนาะพี่น้อง แต่เมื่อวานเนี่ย แมงวันก็ได้ แมงวันก็อยากนำเนาะ มื้อนี้กินอยู่หน้าบ้านนะคะ สวนผักข้างๆนี่ รองน้ำเพื่อที่จะเอาต้นกล้าลงแล้วนะคะพี่น้อง เต้าหู้ก็บ่ได้ปลูกอยู่ช่วงหนึ่ง ประมาณสิเป็นเดือนแล้วล่ะ เพราะว่าหยังว่าติพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อน อากาศร้อนแฮงๆ หว่างอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะพี่น้อง ร้อนจนแบบผักมันอยู่ในน้ำ มันเป็นกล่องน้อยๆเนาะ มันร้อนแฮงพี่น้อง มันเฮ็ดให้รากเน่า เต้าหู้ก็เลยเว้นไว้ก่อน แต่ตอนนี้ต้นกล้าพร้อมแล้ว พร้อมที่สิลงกล่องแล้วพี่น้อง มื้อแลงสิปลูก เพราะว่ารองน้ำอิหยังไว้ เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อแลงก็สิปลูกผัก เอาผักลงกล่อง พูดถึงว่าผักไฮโดรโปนิกอันเนี้ย <coughs> ว่าผิดว่าถูกพี่น้อง ผักไฮโดรโปนิกเนี่ย ปลูกง่ายนะคะพี่น้อง แต่ว่านางสู้อากาศร้อนบ่ไหว ก็สิคือเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อากาศร้อนๆนางไม่ชอบ ผักอันเนี้ย เต้าหู้ก็เลยเว้นไว้ก่อน แต่ตอนนี้ต้นกล้าพร้อมแล้ว <laughs> ทั้งยุงทั้งแมงวันพี่น้อง เผ็ดคักพี่น้อง ตำแบบเผ็ดมาก ซดน้ำก็แซ่บ หอยโข่งก็บ่ได้ตัวใหญ่หลายนะคะพี่น้อง พอตำพอหัวอ่อนๆ นั่นล่ะ <laughs> แซ่บคักพี่น้องค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ตาโหได้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ